ขอเสียงดังๆครับ ใครเสียงดังขอให้ได้ผัวคนรู้ ขอให้ได้ชู้คนดำทำไมเราพ่อผู้ใหญ่ดำ <laughs> นะครับกราบสวัสดีพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในวันนี้เกี่ยวกับนะครับเสนาสนะวัดตลาดชุมพวงนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนที่จะสร้างขึ้นในการที่จะให้พี่น้องได้ร่วมนะครับสร้างบุญสร้างกุศล
จะร้องจะรำจะทำให้ ดีดี ขอมอบชีวิตฝากพี่ฝากใคร ขอมอบเสียงเพลง บรรเลงจากใจ ฝากเชื่อไว้เราหรรษาแบนด์ สืบสานลูกทุ่ง ให้เฟื่องฟุ้งทั่วแดนขอวอนแฟนๆช่วยส่งเสริมที สิบนิ้วพนมก้มลงกราบ แฟน ทุกทิศทั่วแดนด้วยจิตไมตรี หากบท กับวงดนตรีหรรษาแบนด์นะครับ ดิน ไม่ฟังรา เดียว จะรักแฟน ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่วงนี้ก็ใจรักแน่ เจ็บยากน้ำแล้วร้อยลันเพ เชื่อเถิดนา ที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำผู้เรือเตียงผู้ฟ้า หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรานลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่า หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรานลม
เรนอ อยู่ชัยนา คิดถึงลานตาเจ้ามอ ที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อน คิดถึงพถึงนงรักอยู่ของเราพี่ ไม่มีวันพอ จะหลับจะนอนก็พร หรือทา ตก แต่บุญตา ริตา รา เชิญเจ้า เจริญที่ไม่ เป็นไร ขอบัตรเชิญไปหากใครไม่ว่า
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำก็ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี โมกเล่นเข้าใจดีแล้วก็รำจูจีและกำนงเมืองเดียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยผู้รำ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีนี้นาไกลมาเถอะนะสามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี โมกเล่นเข้าใส่เสื้อแดงมารำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีก็รำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยผู้รำ
มาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีนี้นาไกล มาเถอะนะสามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี เอาวัยรุ่นหนุ่มหล่อสาวผู้ยนวิญญา รมณ์ ถึงความตาม
ที่เราอยู่ต่างโลกโชว์ความรักและทุกคนมาตั้งและต่างไมตรีรำวงวันนี้ ที่ข่าวหัวข่าวมาตกลงมาสองคนและสนุกที่เราอยู่ต่างโลกโชว์ความรักทุกคนมาต่างและต่างไมตรีรำวงวันนี้และสุขที่เรา เทปะเทปะเทปะเมื่อมาสุขใจไทยจึงหลงรักชิดชมอารมณ์สุขเอ อยู่สัก2 คืนไปดีไหม อยู่ในช่วงรำวงรอบเปิดฟลอร์ปฐมฤกษ์
ผิวขาวไหลมาน้องไทยเอ่ยเอาแม่สาวไทยไม่เฉยแอบอิงเลยนะก็เลยเพียง เที่ยวละเที่ยวอันก็ละก็อันกันละก็อันกัน จำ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  หล่อดีน่ารักน่าชัง
โอ้ย เห็นเขาคว้ากระบองเขาต้องมีเจ้าของที่ต้องคอหน้าไกลมีแม่เหนื่อยเมื่อยล้าถึงประชานาเที่ยวไทยโอจะชูบ้านไกลกลับสิ้นใจเพราะนาง ที่ต้องมา หากันนึกรู้สึกตนว่ามีคนเขาแอบมอง ที่ต้องวิ่งโอยเล่าเห็นเขาคว้ากระบองเขาต้องมีเจ้าของที่ต้องคอหน้าไกลมีแม่เหนื่อยเมื่อยล้าถึงประชานาเที่ยวไทยโอจะชูบ้านไกลกลับสิ้นใจเพราะ นาง พี่จะขันน้ำตาก็จะเพียงได้เห็นหน้า จะพี่มาเห็นหน้าหายหวั่น น้องไม่จันประจางดุจดังเวียงวังเทวา สวยงามนักหนาแต่น้องเป็นของพี่ ฝากพี่คนดีฝากพี่รำพัน ไปวันพระนา จะพาน้องไปทำบุญ น้องจงเออน้องตั้งบทบุญเราตักบาตรร่วมกัน น้องจับมือที่มือกองแขนที่มือสารพีเดียวกันอธิษฐานแต่ก่อนเจ้า ช่วยรักษาครั้งเดียวที่เคยเห็นหน้า เจ้ามาให้พี่ชื่นใจ เจ้าชีควายแต่ยังให้ผมมองมา บอกตรงตรงให้ลงรักเจ้ ใจพี่เฝ้า แต่ไฟฟ้า ต้องขอโทษอย่าโกรธกัน ความสัมพันธ์ โอ้แก้วตารับรักกับพี่ เหนื่อยเพียงไหน ควันใจไม่นานวันนี้ฝากลูกศิษย์สักที บอกตรงตรงให้ลงรักตา ใจพี่เฝ้า ต้องร้อนเรมาโอ้แก้วตารับรักกับพี่ เหนื่อยเพียงไหนควันใจไม่นานวันนี้ฝากในมือต้องรับคำ
ที่รักขอสู้ให้โลกรู้ รักใคร จอบอคนจน ตกหน้ามนอยู่ ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยมน จากน้องมาฝากตัวเจ้าอย่ากลัวรักจะหมดให้น้องทนหนาวอีกปี รำวงสวยๆนะครับผมสำหรับพี่น้องชาวบ้านใหม่หนองบัวลีด้วยนะครับผม ฟ้าเอ้ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่ให้น้องทนหนาวอีกปี แค่นี้ของแท้แท้วะคุณของจริงคุณของแท้ต้องตรงมันเต็มเลยแน่คุณจีแท้คุณจีแท้น้องเก่งที่แท้เอาของ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้ ของแท้แท้วะ เอาไว้รุ่นหน้าขยับกันเพื่อน แท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้ของเอวพลังงานสะอาด ทำดี สนองวาสนาของไอ้นะได้ไหมคนดี คิ้วโค้งตาโตผมยาวทรงบางโพสาวและบางโพนั้นก็จริงๆ รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ้มได้มาเปรียวเทียบตาบางโพ หัวสะโพกอกแม่ ไม่น่าเลย ตาโต ผม สาวบางโพก็จริง ยิ้มมีเสน่ห์แก่เกินมองการชายใครไม่ได้เธอใจ โอ้
หักมาบ่มีสันไป น้องหักมาบ่น้อยใจ น้องหักมาบ่น้อยใจอย่าเสียใจมันจะได้เป็น ตัวน้องนี้มันฮักแท้ผู้บ่าวมาแม่บอกมาจอยแท้ตัวน้องนี้มันฮักแท้ผู้บ่าวมาแม่บอกมาจอยแท้อยากได้ไอเดียของคนแท้ มองจ้ามองจ้ามคนดีบอกอายที่เรามีสัญญามองจ้ามองจ้ามคนดีบอกอายที่เรามีสัญญาอยากเป็นแฟนอายใจมาอย่าบอกอายเป็นแฟนของเขามาอยากอายเทวดา ต้องหมดแล้วหรือเนี่ยและโดนของดีของเขาแน่ๆต้องหมดของเขาหรือเนี่ยและโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาอย่าสั่น น้องกับเงินตราแพงก็จังนั่นล่ะต้องขอนะ น้องนี้ก็ตัดใจ แต่น้องเนี่ยมาที่ด้วยนี่สิจึงเมียเรามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากของตามันแพงลายสิให้เหตุจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่
ลมพัดเย็นเดินเล่นในกลางทุ่งนา ของชาวบางกอก ลอยกระทง ทะยานยังเลี้ยวมองเก่าหาปลาทั่วโกง เรื่องรองเข้ารวมสีทองมองเขาว่า มันมา แต่ตอนได้นวลพอมาทีหลังพอยงทุ่ง ต้นบางตะวันยามรุ่ง ลำบากลงแม่น้ำผู้อาเย็นมาเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่า จากนานา
แม่ครัวคนดีนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปเก็บด้วย แกงมะละกอของพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยน้องสักนางคงดี แม่ครัวสาวน้อง ตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ กันนานไม่ถึงกันสักทีถึงลองสิหากเรารักกันรักกันที่น้องอยู่ฝั่งโน้นใจพอพี่น้องไปฟังพี่จะว่ายน้ำไปน้องขอได้ทุกคืนทุกวันขอให้รักมัน
เราตรง ขาระทมพูดแพ้จำเลย แม่ธรณีโปรดจงชี้โทษด้วยแม่ไม่ช่วยเห็นห้วยปลาทู ขอน้องจ้า น้องจ้าที่ไม่ปลานี ขอหอมตั้งทีคนนี้ก่อนที่พี่จะจากไกล ที่จากน้องมา อโหติกาเธอนา เจ้าพี่รักไป พอละงามงอนไม่อาวิวรณ์ที่รักตอนที่อ่อนใจ
เอาบ่ลูกไผ่น้องก็มาสวยแต่ละนางงามแต่ละน้องแต่ละน้องก็มีแฟนแล้วไปมีแล้วไปเรามีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่เอามากบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวแล้วสูงยาวฟ้าตัวฟ้าเราเป็นตาอ่อนซอนสัมปเห็นไปแต่ยังละอ่อนเฮ็ดไม่น้อย
คักแน่เด้อเอ้ยสังบ่อยากอายตอนนอนผู้สาวสังบ่อยากอายตอนนอนผู้สาวกางเกงเลสีขาวคือเป็นเอ้ยเทนอ โอ้ ละนะ กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยคนใส่แนบสบายหรือปาตาตามาพร้อมโอซีเอ็นน้องเห็นแล้วอยาก โอ้โหเด้อพอสิเด้อพอ ได้ยินเสียงอะเอ เอวละ เฮ้ยเอวละ เสียงเอวละ เสียงละ
ขอบคุณรอบเหมาจากสวชุมพลนะครับแล้วก็กรรมการลูกขุนด้วยนะฮะ
กาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่44จำได้ ตำบลบ่อพลอยบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณต้องไปขอไปดูอยู่บ้านกำนัน ภรรยาได้รับมาภูมิใจทั้งจนร่างกายทั้งมือไม้ดำนา
ถ้าเราเป็นแฟนกัน
เสียงคนเดินอะไรก็ว่าแต่นี้เอาคนมา แล้วแต่เขาดีนี้จะตั้งโอ้ย เอาไป ให้ ตัวฉันสิมา ที่ฉันเมียเจ้ามาด้วยความตั้งใจ ลำบาก มันเฮ็ดเลยสิให้เฮ็ดจากใดพ่อแม่เพิ่น อยู่เสียงคนเดินอะไรก็เศร้าว่าแต่มี สตางค์โอ้ย เอาไป หล่อจังอนายังสดเป็นแค่มีรีโมทละคนที่ทำคนเดียวจะได้เชียว ไม่อยากพบมาดู
ลมฟ้า ชอบดอกกา ต่างกัน ที่รักพัฒนากันฟ้า มีความสุขต้องลงต้องใคร ขอบคุณรอบเหมาจากน้องปิงสุรินทร์ด้วยนะครับผม